วันนี้เรามีฝรั่งเหลือจากการซื้อมาทานนะคะ 2 ลูกก็ประมาณครึ่งกิโลค่ะ เดี๋ยวจะพาทำฝรั่งแช่บ๊วยแบบง่ายๆนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ หวานเปรี้ยวนะคะ เค็ม แล้วก็มีความกรอบๆในการทำเสร็จแล้วไปแช่ตู้เย็นนำมากินนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ เข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะใช้บ๊วยดองแบบนี้นะคะ เขาจะมีรสเค็มเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีความหอมค่ะ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไป หรือในเซเว่นก็มีนะคะ กระปุกเล็กๆก็มีค่ะ สูตรนี้ต่อฝรั่งครึ่งกิโลนะคะ ใครที่ทำปริมาณมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มสัดส่วนขึ้นไปได้อีกนะคะ ใช้บ๊วยนะคะ 5 เม็ดค่ะ น้ำบ๊วย 150 มล. นะคะ จากนั้นเราจะมายีตัวเม็ดบ๊วยออกก่อนนะคะ ให้เขาแตกออกจากกันแบบนี้ค่ะ เวลาเรานำไปใส่ในน้ำเชื่อมนะคะ เขาก็จะมีรสชาติออกมาเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อยีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำบ๊วยลงไปค่ะ เราก็จะไปตั้งน้ำเชื่อมกันนะคะ ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ 300 กรัมค่ะ นำไปใส่หม้อนะคะ เตรียมตั้งไฟนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ 300 มล. ค่ะ น้ำตาลกับน้ำเปล่านี้เท่ากันนะคะ จากนั้นก็คนให้เขาเข้ากันดีละลายนะคะ แล้วก็ไปนำไปตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็คอยคนระวังน้ำตาลจะติดก้นหม้อค่ะ พอเขาเดือดนะคะ ทิ้งเขาไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เราต้องการให้น้ำเชื่อมนี้มีความหนืดๆนิดนึงนะคะ พอเขาเดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่บ๊วยที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ พอดีลืมกดถ่ายนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยค่ะ เราใส่บ๊วยลงไปนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 2 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็นำขึ้นมาพักให้เขาเย็นสนิทเลยนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของฝรั่งกันค่ะ ปอกเปลือกเขาออกแบบบางๆนะคะ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดนะคะ จากนั้นเราก็จะไปคว้านไส้เขาออกค่ะ ผ่าครึ่งตัวฝรั่งออกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ช้อนนะคะ ควักไส้เขาออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาหั่นนะคะ ตามความต้องการได้เลยค่ะ อยากได้ชิ้นแบบไหนนะคะ ถ้าใครอยากได้สีสวยๆนะคะ ในขั้นตอนนี้สามารถนำไปแช่สีผสมอาหารก่อน นำไปแช่บ๊วยก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้แช่สีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแช่บ๊วยกันเลยค่ะ เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปเรียงใส่กล่องค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำบ๊วยลงไปได้เลยค่ะ ขอย้ำนะคะว่าน้ำบ๊วยนี้จะต้องเย็นสนิทเลยค่ะ ไม่งั้นฝรั่งของเราจะไม่กรอบนะคะ ใช้ช้อนค่ะ เกลี่ยให้เขาโดนน้ำบ๊วยให้ทั่วๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ ในช่องธรรมดาค่ะ ทิ้งไว้ 5-6 ชั่วโมงก็สามารถทานได้แล้วนะคะ หรือจะแช่ไว้ค้างคืนก็ได้ค่ะ 1 คืนก็ได้ทานค่ะ เดี๋ยวเราแช่ทิ้งไว้นะคะ ค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ฝรั่งก็จะดูดเอาน้ำบ๊วยเข้าไปแบบชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ตัวฝรั่งก็จะมีความกรอบนะคะ มีรสชาตินะคะ เค็มเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็หอมบ๊วยมากๆค่ะ ตัวเม็ดบ๊วยนี่ก็สามารถทานเล่นได้นะคะ เพราะเขาไปโดนน้ำเชื่อมก็จะมีความหวานไม่เค็มโดดจนเกินไปนะคะ ทานเล่นแบบอร่อยๆ หรือจะมีพริกเกลือด้วยก็ดีนะคะ ทานแบบนี้ก็อร่อยค่ะ ส่วนตัวน้ำบ๊วยที่เหลือนะคะ เราก็สามารถนำฝรั่งไปแช่ต่อได้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องครัวใบตองด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้ามีอะไรดีๆมาฝากนั้น ช่วยคอยติดตามรับชมกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องลากันแล้วจ้า สวัสดีค่ะ